Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้หนูทำได้นะคะ วันที่ 3 นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไรนะ ก็เกี่ยวกับเรื่องกิจวัตรประจำวันที่เด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ ว่าเด็กๆสามารถทำอะไรด้วยตัวเองเด็กๆได้บ้างนะคะ วันที่ 1 เราก็เรียนไปแล้วการล้างหน้าแปรงฟันนะคะ วันที่ 2 ก็คือการล้างมือนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องแต่งตัวเอง เด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ใส่เสื้อผ้าให้ไหมคะ ไม่เอานะคะ ต่อไปหนูจะต้องหัดใส่ด้วยตัวเอง ใส่กางเกงเอง ใส่เสื้อเอง ใส่รองเท้าเองนะคะ ผิดถูกบ้างไม่เป็นไรนะคะ เราก็ดูใหม่ว่ามันถูกไหม มันกลับด้านไหม ยังไงเราค่อยแก้ปัญหาตอนหลังว่ามันถูกไหมหรือว่าไม่ถูกนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปฟังนิทานเรื่องพี่ปอกับน้องป่านนะคะ หลังจากที่เด็กๆฟังนิทานเรื่องพี่ปอกับน้องป่านเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะมีใบงานให้เด็กๆนะคะ ก็คือใบงานเกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะว่าการแต่งตัวมันมีอะไรบ้าง มีเสื้อ มีกางเกง มีถุงเท้า มีรองเท้า มีหมวกนะคะ เด็กๆสามารถใส่ได้เองนะคะ ให้เด็กๆทำแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆ
Shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark. Mommy shark.